นะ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 เฮ้ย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 กูไปแล้ว กูไปแล้ว เฮ้ย คลิปนี้อาจจะมีคำพูดที่หยาบคายหน่อย ก็ ใช้วิธี ใช้
วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเรือเรือเรือ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมพวกผมในรายการ Earthkung Channel อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Among Us Part 2 นะครับ นี่ก็คือต่อจาก part แรกนะทุกคน ก็เราจะมาเล่นเป็นคนดีบ้างนะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้ดู part แรกนะครับ ก็สามารถกลับไปดูในช่องของผมได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Earthkung Channel ด้วยนะครับครับ ก็ขอให้ชมคลิปอย่างสนุกนะครับผม บ๊ายบาย ไปแล้ว เราคนดีว่ะตอนนี้ เราจะเป็น นักสืบนะทุกคน นักสืบที่ตามหาความจริง เฮ้ย น้ำเงินมันยืนนิ่ง โอ้ เอาละ
ไหนครับ
ตรงไหนฮะ
สีเหลืองกระโดด
ฮะ
สีเหลืองกระโดดเขาจากที่
<laughs>
พี่ปาย
อะไร
เมื่อกี้เสียงใครเสียงไอ้บุ๊กเหรอ
ไม่ใช่
ขนาดเสียงมาแบบช็อตๆยังรู้เลยอะ
ไม่ใช่ มึงเชื่อมันหนอ
กดแล้ว
ถามแค่นี้แหละ
ถ้ามันจะชัดเจนขนาดเนี้ยนะ
แก พี่อะเรียบคนไม่เป็นแกเข้าใจป่ะคือพี่ก็มีแหละก็พูดตรงๆอะพี่ไม่ได้เป็น
พี่ต้องเป็น
แล้วแต่แกเลย
อะอะ อะ
ไอ้ต้น
ไอ ต้น โอ้ยไฟดับด้วย ไปแล้วจ้า เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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  โคตรชุย ชุย
เจอในห้อง med bay ครับ
กูเห็นในเอิร์ธทำไอ้นี่อยู่นั่นแหละห้องนั้นแหละแล้วกูก็มาดู security จ้ะ
กูเดินตามไอ้ต้นดูมันทำ quest อยู่เพราะ quest กูเสร็จแล้ว
ใช่เหรอเสร็จแล้ว
กูเห็น quest มันเด้งสองครั้งกูเลยปล่อยมันแล้วกูเดินหนี
มายังไงมายังไง
อะไรนะ
มายังไงวะมาจากท่อเฮียดูตามท่อ
ถ้าอยู่
อยู่ก็มา
เดี๋ยวได้ที่ไหนอ่ะ
อยู่ห้องไฟฟ้าครับ
ทำไมอ่ะมุดจาก med bay ลงมาไฟฟ้าเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ถ้าคิดไปก็ได้
มันก็ไม่ได้อ่ะ โอ๊ย โ
โคตรทุเรศ โอ้โหไอ้ด้ามึง
เอาละพี่
ไอ้เหี้ยเค
ไอ้เหี้ยมึงเดินออกกันทำไมวะ
ไอ้เหี้ยเค กูคงไม่ต้องพูดนะต้นไอ้มาร์ค มึงเกิน
ไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งก็เดินออกกันหมดเลย
ไอ้มาร์คโหวตดิโหวตคนที่มึงคิดว่ามึงใช่อ่ะ เอ้า
เอา ไอ้เหี้ยมาร์ค
ไอ้เหี้ยมึงทำให้เจ็บแต่กับเหี้ยอะไรเนี่ยมึงไปโดนกัดเลยสัส
ไอ้เหี้ยมาร์ค
meeting ว่ะต้องมาละ
เลยไปกดเลยเราจะไม่ตายฟรี ไปกดเลย กดเลย เออ
มึงมันจะบ่นโง่ๆที่ไปไอ้มาร์คไอ้เหี้ยมึงจะทำให้เกมตึงกับเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ลาก่อนเถอะไอ้หนูถ้าไอ้หมามึงโง่อีกรอบนะกูไม่รู้แล้วว่ะไอ้เหี้ย ไอ้หมาไม่โคตรสุดเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยมาร์คทำเกมตึง ไปตายซะไปตายซะ
หมาพวกตัวยืดเกมนะ
ไปตาย ไปตายไปไอเวน แทง
ไอ้เหี้ยกูยืนตั้งนานแม่งไม่เดินออกหรอก
เราได้เป็นคนดีอีกแล้วทุกคน ขอดูใครสักคนที่แบบ ดูดิ quest เด้งป่าวะ เออไอ้ฟุกไว้ใจได้ ไอ้ฟุกมานี่ตามมาตามมาตามมา ตามมา ตามมา ตามมาเร็ว เอ้า โอ้
ตรงไหนคะ
อะไรวะ
ห้องไฟค่ะ
ไอ้
คนโหวตฆ่าหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะกูเพิ่งเดิน
เด report หรือเปล่า
ผมอยู่
ไม่ใช่ค่ะ
ผมอยู่กับ น้ำเงินแล้วก็ขาว
ก็ตอนแรกอยู่กับขาวแล้วพี่ก็เลยเดินออกมาแล้วพี่จะไปเข้าห้องไฟเพราะว่าจะไปทำ quest
อยู่
ไม่ใช่อะไรวะ มึงกูไม่ใช่คนทำจริงๆเพราะว่าตอนกูเดินเข้ามาแล้วประตูมันปิดแล้วกูก็เลยรอเดินเข้าไปเพราะคิดว่าน่าจะมีคนตายก็เลยเดินเข้าไป ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ได้ทำจริงๆค่ะ
ปิดประตูแล้วมุดออกท่อแล้วเข้ามาเจอหรือเปล่า
ถ้าทำจริงๆถ้าทำจริงๆก็คือมุดท่อไปแล้วค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ self report ค่ะ มึง skip ไปก่อนไหม
ไม่ชอบหน้าสีเหลืองเลย
เอ้าไอ้เหี้ยพี่
ไม่มีคนไม่ชอบหน้าอีกคนหนึ่งปะ
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยทำไมวะ
กูว่าพี่สมายเป็นแน่เลย ชัวร์ร้านเปิดมานี่ มานี่ มาหน่อยเฮ้ย ขอสักคนหนึ่งมาหน่อย ทิ้งขยะแบบไม่มีใครเห็น โคตรน่าเกลียดเลย เฮ้ย เออ
Hello motherfucker
นะเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ กูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้ว ไอ้เหี้ย
อะไรครับนี่
โหลครับ ไอ้สีส้มมันเหมือนจะฆ่าผมเลย
อะไร
มันวิ่งรอบโต๊ะอ่ะผมวิ่งหนีมันน่ะ แล้วพอมันยืนนิ่งๆอยู่ดีไฟก็ดับอ่ะ มันอาจจะยืนแล้วก็กดเปล่า
กูไม่ได้วิ่งกูไม่ได้วิ่งจากข้ามมือ
มึงวิ่งวนรอบโต๊ะทำไมอ่ะทั้งนั้นอ่ะ
กูวิ่งเฉยๆกูก็รู้กูเป็นเทคนิคของกูอยู่แล้ว
ไอเอิร์ธมึงยืนกับไอ้ด้าเลยถ้ามึงตายหรือไอ้ด้าตายนั่นแหละมึงไปกันสองคนเลยไปลงเฟซด้วยกัน
พี่
จ๋า
กู stick กับมึงนะ
โอเคโอเค
กู stick ก่อนแล้วกัน
ฆาตกรอยู่ด้วยกันได้
ไม่มีใครอยากพูดเลย
โอ้โห โอ้โห
ฆาตกรอยู่ด้วยกันได้
โอ้โห
เอาแล้ว
เสร็จแล้วเหลืออีกคนเดียวมั้งภารกิจเดียวด้วย ต้องมีประเด็นมั้งแหละ เฮ้ย เอากดไม่ได้วะ
ไม่รีบบอกกันว่าอยู่ตั้งเยอะ
เฮ้ย กดไม่ได้เมื่อกี้
ไม่ได้
ใครวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โคตรน่าเกลียดอ่ะ
อย่าเพิ่งพูดขอพูดก่อนขอพูดก่อนขอพูดก่อน
เออ
เรายืนอยู่กันตั้งนานไม่ตายไอ้ต้นมาทีเดียวแหละ
ไม่กูตอนที่กูเดินเข้ามาไอ้ต้นมันยืนอยู่หน้าประตูเว้ย ถ้าเกิดมันจะฆ่ามันฆ่านานแล้ว
ไอ้เหี้ยกูอยู่แอดมินคนเดียวว่า
ไอ้ด้าไม่อยู่ไอ้ด้าไม่อยู่ไอ้ต้นยืนอยู่ข้างหน้ากูเดินมาใกล้ต้นพอกูเดินเข้าไปดูกล้องปุ๊บตายห่าเลย
มึงอยู่ตรงหน้าประตูไม่ใช่เหรอ
ตัวไหนก่อนไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ไอ้ต้นกูตัวไหน
ม่วง
เอ้ยกู ไม่ใช่ กูอะสีม่วง
ขอกูสีแดง
เป็นเดินมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มันมี3คนอะพี่ไมค์ไอ้มาร์คไม่ก็ไอ้ฟุกอะ
ไม่ใช่กูยังไงก็ไอ้
กู ก่อนแล้ว
ยังไงก็ไอ้ต้น
ไอ้ต้นสีอะไรนะ
ไอ้ต้นสีแดง ไอ้ต้นมันเพิ่งเดินมานะเว้ยกูเห็นมันยืนอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อแสดงว่าถ้าเอิร์ธเป็นสีม่วงงั้นก็ไอ้เหี้ยเอิร์ธนั่นแหละเป็น
เอ้า
อ้าว
ไอ้เด็กเคียนี่
เรายืนอยู่กันตั้งนานนะ
เรายืนกันตั้งนานแล้ว
ไอ้ต้นมึงเห็นกูปะ ต้น มึงไม่ได้เดินในมึงไม่ได้ดูกล้องเว้ยเพราะฉะนั้นมึงต้องเห็นดิ
กูไม่มีใครดูกล้องกูก็ไม่ดูกูยืนเฉย
กูก็ยืนอยู่เฉย
กูว่านะ กูรู้แล้วแหละกูโหวตละ
ยังไงก็ไอเอิร์ธไอ้เหี้ยถ้าไอ้สีม่วงเป็นไอเอิร์ธยังไงก็ไอเอิร์ธ
ร้องเอิร์ธไอ้เด็ก
เฉยไอ้เหี้ยกูรู้เรื่องมึงอะไม่มีใคร
โอ้โห สภาพ จะไปจัดไป
เอิร์ธเราไปรอคอยความฝันกันดีกว่าเพื่อน
จัดไปเออจัดไปจัดไปกูขอดูหน่อยแล้วกันว่าใครอะ น่าเกลียดพูด
เอิร์ธอยากเห็นหน้าปะเดินตามกูมาไอคนที่ฆ่ากูอะมึงเดินตามกูมา
โอ้ โอ้
พี่อะเรียกคนไม่เป็นแกเข้าใจป่ะคือพี่ก็มีแต่คำพูดตรงๆอะเรายืนกันตั้งนานแล้ว
ไอ้ต้น
กูก็ยืนอยู่เฉย
กูว่า
กูยืนอยู่เฉย
โอ้ โอ้ กูว่าแล้ว ดูสิว่า Earthkung คนนี้จะโดนเหยื่อจะเป็นเหยื่อให้กับ แมว วะแมวดำที่อยู่บนหัวหรือไม่ เอาละ งำ นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะ ไอ้ฟุกร้องกูเป็นไอ้เด็กเหี้ย
มึงรู้ไหมใจกูเต้นแรงขนาดไหนกูแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
โอ้
Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, tell my hours and I'm feeling bad, baby.